รอยเตอร์สนะครับได้พูดคุยกับคนที่ถูกปล่อยออกมานะฮะได้รับการปล่อยตัวออกมาจาก call center แล้วก็พูดถึงสภาพความเป็นอยู่นะครับ ชาวต่างชาติจำนวนหลายร้อยคนนะครับที่ถูกนำตัวออกมาจากสถานที่ตั้งของขบวนการต้มตุ๋นในเมียนมาระหว่างการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นกำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ค่ายของกลุ่มติดอาวุธที่ห่างไกลนะครับโดยมีอาหารและการดูแลสุขภาพอย่างจำกัดและต้องใช้ห้องน้ำที่สกปรกตามรายงานของรอยเตอร์ที่พูดคุยกับผู้ที่ถูกกักตัวไว้2รายนะครับ คนจำนวนหนึ่งจากทั้งหมด 470 รายนั้นไม่สามารถกลับประเทศของตนได้ง่ายๆหลังจากถูกนำตัวมาอยู่ที่ค่ายดังกล่าวซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาสถานที่นี้อยู่ใต้การดูแลของกลุ่มติดอาวุธ DKBA หรือว่า Democratic Karen Benevolent Army นะครับแหล่งข่าว2รายของรอยเตอร์ที่เป็นชาวแอฟริกันและไม่ต้องการเปิดเผยชื่อเพราะความกังวลเรื่องความปลอดภัยกล่าวว่าสภาพความเป็นอยู่ที่ค่ายดังกล่าวนั้นย่ำแย่ลงเรื่อยๆ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากจีนไทยและเมียนมาพยายามที่จะทลายศูนย์ call center และการกระทำผิดออนไลน์บริเวณตามแนวชายแดนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่คนหลายแสนคนตกเป็นเหยื่อแก๊งเหล่านี้ตามข้อมูลของสหประชาชาตินะครับ ชายวัย 29 ปีจากประเทศในตอนกลางของแอฟริกาซึ่งถูกนำตัวมาอยู่ที่ค่ายของ DKBA เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์กล่าวผ่านโทรศัพท์ว่าเราทานข้าวแทบไม่ถึง2ครั้งต่อวันเขาบอกนะครับว่าผู้หญิงไม่มีผ้าอนามัยใช้และเรามีห้องน้ำที่ใช้อย่างมาก5ห้องสำหรับคนประมาณ500คน แหล่งข่าวที่ถูกควบคุมตัววัย 39 ปีจากแอฟริกาตะวันออกกล่าวหานะครับว่า DKBA นั้นไม่ได้ให้การดูแลที่ดีโดยบอกว่าเราอยู่กันอย่างเหมือนสัตว์ อย่างไรก็ตามซอลซันอองเจ้าหน้าที่ของกลุ่มติดอาวุธนี้บอกกับรอยเตอร์สว่ากลุ่มของเขาพยายามที่จะช่วยคนเหล่านี้และตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำให้พวกเขามีอาหารรับประทาน2มื้อต่อวันเขากล่าวว่ามันอาจจะจริงที่พวกเขามีห้องน้ำใช้ไม่พอมีคนเยอะมากและเราพยายามดีที่สุด สถานที่ปฏิบัติการของกลุ่มมิจฉาชีพดำเนินการมาแล้วหลายปีแต่เพิ่งถูกทลายลงโดยความร่วมมือของหลายประเทศหลังจากที่เดือนมกราคมดาราจีนรายหนึ่งถูกลักพาตัวไปจากประเทศไทยและได้รับการช่วยเหลือให้ออกมาจากเมืองเมียวดีทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับคนจำนวนมากซึ่งรวมถึงเหยื่อการค้ามนุษย์ได้รับอิสรภาพจากเมียวดีและเดินทางโดยเครื่องบินกลับประเทศต้นทางไปแล้ว ทั้งนี้ยังมีคนราว 7,000 คนที่ถูกนำตัวออกจากศูนย์สแกม แต่ตอนนี้นั้นไม่ทราบว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นใดซึ่งรวมถึงคนที่อยู่ในค่ายของ DKBA ด้วย ตั้งแต่เหยื่อกลุ่มแรกที่ถูกปล่อยตัวจากศูนย์คอลเซ็นเตอร์สามารถข้ามชายแดน มายังไทยในเดือนกุมภาพันธ์ ทางการไทยนั้นอนุญาตเฉพาะผู้ที่ประเทศต้นทางของพวกเขาเตรียมรับกลับประเทศเท่านั้นให้สามารถเข้ามาไทยได้นะครับ กระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่าจะช่วยให้สถานทูตประเทศต่างๆ สามารถยืนยันสัญชาติของประชาชนของตนที่อยู่ในเมียนมา แหล่งข่าวจากแอฟริกาตะวันออกกล่าวกับรอยเตอร์สว่าเขาและคนอื่นๆนั้นไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินกลับประเทศของตนเองได้ และเขากล่าวว่าถึงช่วงเวลาที่ต้องอยู่ในศูนย์สแกมเมอร์นั้นเหมือนกับอยู่ในป่า 3 เดือน และผมไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโลกภายนอกด้านการเงินเลยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เรายังคงติดตามอยู่นะครับ เรื่องชะตากรรมของผู้ที่ถูกนำออกจากศูนย์สแกมเมอร์ในเมียนมานะครับ